สวัสดีครับทุกคนสำหรับสัปดาห์นี้ก็เดินทางมาถึงสนามที่ สี่ กันแล้วนะครับ MotoGP ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า นะครับผม สนามนี้เราก็จะไปกันที่กาตาร์นะครับสำหรับสัปดาห์สงกรานต์บ้านเรานะครับเราจะไปเชียร์สมเกียรติจันทรากันที่กาตาร์กันนะครับ ก็ถือว่าเป็นกีฬามันๆสนุกๆที่เราจะได้ชมกันไปในช่วงสงกรานต์นะครับ สนามนี้เดี๋ยวเราไปดูตารางแข่งกันหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตารางแข่งเนี่ยนะครับ ตารางแข่งเนี่ยจะเริ่มวันศุกร์ก็คือวันนี้นะครับ รอบ free practice ก็คือรอบซ้อมเนี่ยเวลาของกาตาร์คือบ่ายสามสี่สิบห้านาที เวลาของบ้านเราเร็วกว่ากาตาร์อยู่ สี่ ชั่วโมง นั่นก็แสดงว่าทุ่ม สี่สิบห้า นะครับ เวลาบ้านเรานะครับ เวลาบ้านเราที่เขียนเป็นตัวสีแดงไว้ให้ทุกคนดูนี่นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยรอบ practice จับเวลารอบแรกเนี่ยจะไปเริ่มเวลา หก ทุ่มบ้านเรานะครับ นี่คือ MotoGP ในวันศุกร์นะครับ ต่อจากวันศุกร์นะครับ ก็คือวันเสาร์ ในวันเสาร์เนี่ยจะเป็นรอบ Free Practice ที่สองนะครับ ก็จะมีการซ้อมกันในช่วงทุ่มหนึ่งของบ้านเรานะครับ ส่วนการ Qualify นะครับ Qualify คิว หนึ่ง Qualify คิว สอง นะครับ ก็เวลาต่อกันไปก็คือทุ่ม สี่สิบ แล้วก็ไปถึง สอง ทุ่มนะครับ เราก็ไปดูว่านักแข่งที่เราเชียร์แต่ละคนเนี่ยอยู่ในกลุ่ม Qualify ไหน เมื่อเขานับเวลารวมนะครับ เขาจะเอาเวลาของรอบ practice นั่นแหละมาจัดกลุ่มนะครับ ซึ่งช่วงนี้สมเกียรติของเราก็โอกาสที่จะขึ้นไป Qualify คิว สอง เนี่ยก็ยังถือว่ายากอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็น่าจะได้ Qualify ในกลุ่ม คิว หนึ่ง ก็คือเป็นเวลาทุ่ม สี่สิบ นาทีบ้านเรานะครับ ของวันเสาร์นะครับ นี่คือการ Qualify เราก็จะไปตามเชียร์สมเกียรติกันนะครับ หลังจากนั้นจะมีการแข่งรอบ sprint นะครับ รอบ sprint ของวันเสาร์เนี่ยคือการเก็บคะแนนและการแข่งจะทดลงมาครึ่งหนึ่งจากรอบจริงนะครับ ก็จะไปแข่งกันที่เวลาเที่ยงคืนบ้านเรานะครับ เวลาบ้านเขาเนี่ยครับแถวท้ายของตารางเลย เวลาบ้านเขาคือสองทุ่ม แต่เวลาบ้านเราเนี่ยคือเที่ยงคืนครับ จะเป็นการแข่งรอบ sprint race นะครับ นี่คือการแข่งขันในวันเสาร์ และตัดสินแชมป์ของสนามนี้ในวันสุดท้ายของวันอาทิตย์นะครับ MotoGP ก็จะแข่งในรอบ race รอบตัดสินแชมป์สนามเนี่ยในเวลาหกทุ่มนะครับ เวลาบ้านเราหกทุ่มของวันอาทิตย์นั่นเองนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือตารางการแข่งขันทั้งหมดของสนามที่กาตาร์นะครับ กาตาร์ เป็นสนามที่ สี่ ของฤดูกาลนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาตามเชียร์สมเกียรติกันนะครับ ซึ่ง รอบ free practice รอบแรกเนี่ยของวันศุกร์ก็ใกล้จะเริ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวผลงานเป็นยังไงเราตามเชียร์ตามตารางนี้เลยนะครับ แล้วก็เราก็ค่อยมาพูดคุยกันอีกทีนึง โอเคครับสำหรับตารางการแข่งขันก็นำมาฝากทุกคนเพียงเท่านี้ครับผม